สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวคนแข่งเกม อ่ะ ข่าวคนแข่งเกมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ ห้า แล้ว ข่าวคนแข่งเกม by ที จี พี แอล ข้างหลังผมนี่เอง <laughs> ฮ่าน่า โอเคครับ วันนี้เราก็จะเอาข่าวอะไรมาฝากท่านผู้ชมกัน วันนี้ก็ ยอมอาจจะมีน้อย แต่ว่าเน้นๆนะครับ ข่าวเรา ก็อัปเดตตามข่าวชาว e-sport ที่สนใจกันครับ ข่าวเกี่ยวกับชาว e-sport นี่ต้องติดตามตรงนี้เลยครับ ของ ที จี พี แอล เราที่จัดขึ้นมานี่เอง รายการนี้ข่าวคนแข่งเกม อ่าไปดูข่าวแรกกันครับ ป้าบ คุ้นไหมครับ คุ้นไหม คุ้นไหม ไม่คุ้นครับ <laughs> ผมก็ไม่คุ้น ไม่ใช่ครับ Prince of Pirate ครับ patch ใหม่ขึ้นมา patch ใหม่ออกมาสำหรับใครที่ ชาวโจรสลัดทั้งหลาย เตรียมตัวกันได้ครับ patch วันที่เจ็ด ยี่สิบเจ็ด กุมภานี้ ไปดูกันได้ครับ มี patch อัปเดตลูกเรือใหม่ด้วย สองลูกเรือที่มีชื่อเสียง สำหรับแฟนๆชาว Prince of Pirate หรือ พี โอ พี ครับ เข้าไปดูกันได้ เตรียมอัปเดตกันได้เลยสำหรับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี โอ พี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ อ่ะ มีวิดีโอมาให้ดูด้วย เราดูกันสักหน่อยไหม
โจมตีเนี่ยจะติดเอฟเฟกต์บาดเจ็บจากภายในนะครับ
อ่าเราเปิดให้ดูนะครับ
ซึ่งทำให้โดน damage เพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเคครับ
นะครับผม อันนี้เป็นความสามารถของปีศาจนะครับเบชนะครับ
เรามาดูเลย แน่ เป็นเกมเว็บซะด้วย
ทีนี้ครับลูกเรืออีกส่วนที่ที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือเป็นลูกเรือ up class สองจุดห้า นะครับ เริ่มด้วยบาโซโลมิวคุมะนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น C Attack ที่โจมตีหมู่โคตรแรงอยู่แล้วนะครับ ก็มี
น่า น่าสนุกมากครับ
นี่นะฮะคุมะตัวแรกนะครับความสามารถไม่เปลี่ยนนะครับ
โอ้โห
เกม พี โอ พี มีอัปเดตใหม่นะครับ เจอกันได้ที่
ไว้ไปดูกันเองนะครับ ในเว็บ ที จี พี แอล เราสามารถเข้าไปดูกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี พี แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สแลช สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ โห เลขสวยซะด้วย ซื้อหวยได้เลย ไม่ใช่ฮะ เออ เออ ข่าววันนี้เราก็ เหมือนข่าวที่อัปเดตน่าสนใจวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ แต่อัปเดตแบบล่าสุดครับยังไม่ได้ขึ้นเว็บเลย แต่ขึ้นทางเว็บเพจเอ่อแฟนเพจเราเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับการแข่ง เอ โอ ซี Tournament ครับ เอ่อ เอ โอ ซี Pro ครับครับ ของ Thailand ตอนนี้เหมือนได้ข่าวมาว่า Everlast Game Feeling ลอยลำไปแล้วครับ เข้าไปแล้วโดยชนะ เอ่อทีมอะไรนะ จำไม่ได้ ก็ลอยลำไปแล้วสำหรับ Everest Game Feeling ครับ ทีมตัวเต็งของไทยเลย แล้วก็มีอีกหลายๆทีมครับกำลังแข่งขันกันอยู่ ไปดูกันได้ตอนนี้ยังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ทาง Channel ของ ที จี พี แอล เข้าไปดูกันครับ โดย เอ็ม เอ็ม เป็นผู้พากย์ตลอดจริงๆ ตามที่สัญญาไว้นะฮะ ส่วน การแข่งขัน วันนี้ ที่เรามานำเสนอครับสำหรับคนที่อยากดูการแข่งขันต่างประเทศไปดูกันได้ ป้าบ ขอบคุณจากอีกครั้งครับจากเว็บ Gosu Gamer เราอะไรมานำเสนอวันนี้ไปดู มีโอ้คู่เยอะมากครับ คู่แข่งขันรายการต่างๆ วันนี้ที่น่าสนใจครับก็มี Rock Kiss ปะทะกับ Next ที ซี นะครับ Rock Kiss ไหนไหนไหน Rock Kiss อืม เดี๋ยวนี่ Rock Kiss เจอกับ Deck ที ซี แข่งกันวันนี้ครับประประมาณเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะฮะ เข้าไปดูกันได้ มันเป็นลีกของ Yard Right Festival ลีกใหญ่ครับ ลีกนี้น่าสนใจมากครับ เข้าไปดูกันได้ Rock Kiss เจอ Next ที ซี รอบนี้ครับ Rock Kiss จะปรับ line up ใหม่ ฟอร์มใหม่ๆกันด้วยนะ line up ใหม่น่าสนใจ จะเปลี่ยนไปฟอร์มจะเปลี่ยนไปยังไงมั่งไปดูกันได้ต้องติดตามครับ อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับ ไททัน ไม่ใช่นี่ครับ นี่เลยไททันพบกับ Execration อ่า Execration นะครับไททันพบกับ Execration อีกไม่นานนี่เองครับ ตามเวลานี่คือประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ต้องรีบดูแล้วเป็น Joy Dota League นะครับซีซั่นหนึ่งของเอเชีย ของเอเชียเรานี่เองครับ ไททันพบกับ Execration นะครับ น่าสนใจครับ ซึ่งที่น่าสนใจตรงนี้มาจากว่าไททันหลังจากหายไปนานนะครับ กลับมาเล่นใหม่รอบนี้ ฟอร์มจะเป็นยังไงต้องติดตามดูครับ น่าสนใจ สำหรับแฟนๆไททันที่มีอยู่หรือว่าชอบฟอร์มการเล่นไททันมาดูซิว่าจะเปลี่ยนไปมากหรือว่าจะปรับใหม่จนแบบอลังการไปเลยนะฮะ อีกคู่ครับ Fnatic อี ยู พบกับ Empire อาจจะนานไปหน่อยครับ ประมาณเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่ใช่เที่ยงคืนนี้ที่จะถึงนี่ครับ อีกวันหนึ่งครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มีรายการ ทุกวันอาทิตย์นะฮะ ติดตามก็ได้ครับ Empire กับ Fnatic คู่นี้ก็เหมือนเป็นคู่เดือดอีกคู่หนึ่งนะครับ น่าสนใจมาก อ่า มีซิกมากับ Cloud ไนน์ ด้วยฮะ Empire กับ Fnatic ครับ พบกันในการแข่งขัน Dota ทู Champions League Group A นะฮะ ไปดูกันได้ คู่นี้น่าสนใจอยู่แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็มีสามคู่ครับของ Dota ทู เราไปดูกันอีกดีกว่าว่า แอล โอ แอล อ่ะ โมบ้าอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจครับ มีคู่แข่งอะไรบ้าง อ่า มีเยอะอยู่ครับ คู่แข่งที่น่าสนใจมีเอ่อ ที่น่าสนใจตอนนี้ครับ Dignitas ครับ พบกับ อ่า ไหนเอ่ย Dignitas Dignitas พบกับ Solomid นี่ไงฮะ ดู Dignitas ทีม Dignitas พบกับ Solomid มี live stream ให้ด้วยครับ แข่งกันประมาณหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ใครตื่นเช้าหรือว่ายังไม่นอนก็ต้องดูครับสำหรับแฟน แอล โอ แอล อ่ะ ตอนนี้ อ่า แล้วก็มีอีกหลายหลายหลายคู่ครับ ทั้ง แอล แอล และ Dota ส่วน Dota ทู นี่ต้องแอบกระซิบมาว่า สำหรับนักลงทุนนักชอบลงทุนหลายๆก็ติดตามครับ Trust Me I Am อันนี้ก็ได้ลงไปแล้วสำหรับซีซั่นนี้ ดูว่า เอ็ม เอ็ม จะแก้มือได้หรือเปล่ากับการที่ พลาด ทำนายพลาดไปรอบหนึ่งแล้ว ความสามารถของเขายังอยู่ครับ ติดตามได้สำหรับความ สำหรับ เอ็ม เอ็ม ที่ทำนายไปนะฮะ ครับผม วันนี้เราก็ มีข่าวมานำเสนอกัน เพียงเท่านี้นะ นี่ ช่วงนี้ต้อนรับปิดเทอมซะด้วย เด็กๆปิดเทอม ต้องติดตามกันครับ เราจะนำทัวร์นาเมนต์อะไร ต่างๆมากมายมาฝากท่านผู้ชมกันต้อง คอยติดตามกันเรื่อยๆครับ เรามีให้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะฮะ เผลอๆอาจจะมีวันอาทิตย์ลงด้วย <laughs> อันนี้ต้องติดตามครับว่า เราจะเอาข่าวอะไรมาให้อัปเดตคู่แข่งอะไรอยากได้ให้อัปเดตทีมไหนหรือว่าเกมไหนมั่ง บอกมาครับเราจะหามาให้โพสต์เมนต์มาเลย ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะฮะสำหรับกับผมไม่ใช่สำหรับกับผมฮิวท็อปครับ ไว้พบกันใหม่ใน ตอนหน้า อี พี หน้า ตอนที่หกตอนนี้ตอนที่ห้านะฮะ ติดตามได้ในตอนที่หกครับกับผมฮิวท็อปกับรายการ ข่าวคนแข่งเกม by ที จี พี แอล น่าสนใจน่าสนใจ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ไปกันก่อน สวัสดีครับ